จะโยนสามมาเลย เฮ้ย เฮ้ยสองละ
มองโลกกว้าง
คิดสร้างสรรค์
เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย สวัสดีวันเด็กแห่งชาติค่ะ
เอ้าวันนี้วันเด็กเหรอ
ใช่นะสิ เห็นไหมเด็กๆเต็มเลยใช่ไหมคะ
เด็กน้อยมาตั้งหลายนี่เฮาฮู้จักบ่
ไปพาไปทำความรู้จักกับหน่อยไป
ไปบ่
ถามมึง
หนูชื่อออมสินอยู่ชั้นป.1 ค่ะ หนูชื่อมะปางค่ะ อยู่ชั้นป.2 ค่ะ หนูชื่อเบลค่ะ อยู่ชั้นป.3 ค่ะชื่อน้องอุ่นค่ะ อนุบาล2
เอ้าเก่งมากเลยอ้าวดารานางเอกของเรา น้องอะไรคะ
หนูชื่อข้าวหอมค่ะ หนูอยู่อนุบาล3/5ค่ะ หนูชื่อแก้ม อยู่ชั้นป.2 ค่ะ หนูชื่อหวายค่ะ อยู่ชั้นป.3 ค่ะ ทีมอนุบาล3
อยู่อนุบาล3แล้ว
ชื่อพีครับ อยู่ป.3 ครับ ผมชื่อภูมิครับ อยู่ชั้นป.3 ครับ
อ่านหนังสือออกยังครับ
ยังไม่ค่อยออก
<laughs>
สวัสดีครับ ผมชื่อภูมิครับ อยู่ชั้นป.3 ครับ
โอ้เป็นดาราช่องนี้ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้อ่านหนังสือออกยัง
เริ่มออกครับ
เริ่มออกกอากาขออา
ขา
การบ้านเขียนยังไงการบ้านมีตัวอะไรบ้าง
กอไก่สระอางองูครับ
เออ บ้านเขียนไหนบ้านอ่ะ
บอใบไม้สระอาดอเด็กครับ
โอ้โอเคการบ้านเขียนอย่างนี้นะใช่ไหม
พีครับ ชั้นป.3 ครับ
ป.3 การบ้านเขียนยังไงการบ้าน
กออารอการบออานอบานบานไม่โคบ้าน
อ้าว ไอ้นี่เขียนถูกเลยฮะ
พอสครับอยู่ชั้นป.5 ครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องแคทค่ะอยู่ชั้นป.3
หนูชื่อแพนเค้กค่ะอยู่ชั้นป.6 ค่ะ
น้องเกดครับ
อันนี้กี่ขวบแล้วเอ่ย
2 ขวบ
2 ขวบ
2 ขวบ กับ4 เดือนเนาะ น้องสาวพี่โปรแกรมนะครับวันนี้มาร่วมในกิจกรรมวันเด็กด้วยนะครับ
วันนี้วันเด็กเราก็เลยพาเด็กๆมาเล่นเกมกันนะครับรับรองว่าสนุกสนานกันแน่นอน
เอ๊ะแล้วจะมีเกมอะไรบ้างนะ
ถ้าอยากรู้ว่ามีเกมอะไรและกติกาอะไรบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆพร้อมยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เกมนี้นะคะ มีชื่อว่าโยนลูกบอลให้เข้ากระถางค่ะ กติกานะคะก็คือทุกคนนะคะจะมีลูกบอลทั้งหมด 3 ลูกนะคะ ถ้าโยนเข้าทั้งหมดได้รางวัลใหญ่เลยนะคะ แต่ถ้าไม่เข้าก็อดนะคะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว เอาเลย น้องภูมิพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเอาเลย โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว พี่พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเอาเลย โอ้ย โอ้ย การคะ เย้ ซิวๆอะครับ
ซิวๆอะครับ
พี่ตังพร้อมแล้วเอาเลยครับ สู้ๆครับ จ๋าพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
กี่ลูกครับนี่3 ลูกไปเลยใช่ไหม พร้อมแล้วมาเลย เล็งอันหนึ่งเข้าอันหนึ่ง <laughs> ใครได้2 ลูกบ้างครับ2 ลูกขึ้นไป2เอาไปเลย1 ตัว2ได้ตุ๊กตาอีก1 ตัวนะครับ
3 ลูกครับ
3 ลูกเลยเหรอโอ้เอาไป2 ตัวไปเลย และก็อ๋อจ้าจ๋าได้2 ตัวเอาไป1 ตัวนะครับ
แล้วก็รางวัลขนมด้วย2 ห่อ2 ห่อครับก็ได้2 ลูกครับผมแล้วก็2 ห่อครับ2 ห่อนะครับ คุณพีได้กี่ลูกครับได้1 ลูกเอาขนมไป2 ห่อก็พอสวัสดีครับโอเค
ชื่อด้านนี้นะครับชื่อว่าด้านโยนตะกร้านะครับกติกาก็คือโยนตะกร้ามันความหรือขาบขดโคกอยู่โยนคนละ2 เทือนะครับถ้าความทั้ง2 เทือก็รับรางวัลใหญ่ไปเลยครับ
นี่เกมโยนตะกร้าน้องอะไรครับเนี่ย
น้องหวายค่ะ
น้องหวายมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะ
100% ค่ะ
ให้โยน2 ครั้งนะ
ค่ะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100% 50%
50% เล่นหนึ่งก็เหรอเนี่ย
เขาคว้าแชมป์ค่ะเขาคว้าแชมป์
โอเคขอให้ได้เข้า ทั้ง2 อันนะ ลุยเลยครับ
พร้อมไป
พร้อมแล้ว
สองเทือเด้อสองเทือเด้อ
นี่ได้นะครับ ได้2เลยเก่งมากเก่งมากน้องแพทนะครับน้องแพทนะครับ ไม่ได้นะครับ เอามาอีกรอบนึงอีกทีนึงอีกทีนึง ให้อีกทีนึงครับ โอ้โห ครับผม โอ้โหนิดเดียวนิดเดียว ฮึบฮึบโอ้ นี่ครับใช้ความสูงโอ้โหไม่ถึงครับ ฮึบ เอาละครับ พี่สตางค์ครับพี่สตางค์ครับได้ไหม ฮึบ
มันปีนใช่ไหมมันปีน
หนึ่งสองสามอึ๊บ <laughs> สองมือได้นะมือเดียวก็ได้แล้วแต่ โอ้ย รับรางวัลครับรับรางวัล
เกมนี้นะครับมีชื่อว่าปาลูกดอกนะครับกติกามีอยู่ว่าให้ปาโดนสัญลักษณ์ที่เราวางไว้นะครับมีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมนะครับถ้าปาโดนลูกโป่งนะครับถือว่าฟาวล์นะครับเราจะให้ลูกดอกคนละ3ลูกนะครับปาเยอะนะครับของรางวัลรออยู่
คุณพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมแล้วจัดการ นี่ฟาวนะครับ เดี๋ยวได้กี่ลูกได้กี่ลูก
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยโอ้ยอดรางวัลเลยครับเดี๋ยวมีรางวัลปลอบใจให้
โอ้ยเดียว
โอ้ มาแล้วครับเซียนมาแล้ว
พร้อมครับ
โอ้โหหวังว่าคงจะได้สักลูกนะครับไม่มีใครได้เลยนะตั้งทำมาพร้อมครับ
ครับ
เอาเลย
อุ้ย ต้องอีกอันนึงจังได้
โอ้โห คุณมั่นใจไหมครับ โอ้อันนี้ท่าเบ่งขี้หรือว่าท่าเล็งครับ เอาแล้วลุยเลย
ตาม
สวัสดีครับคุณอะไรนะฮะชื่ออะไรนะ
น้องพีมครับ
น้องพีมคุณมั่นใจขนาดไหนครับ
100% ครับ
100% โอ้ไม่ร้อยได้ไงครับโอ้ยื่นมือก็ถึงแล้วนี่เอาโอเคเอาให้โดนสีสีนะ เอาเลยครับ1 2 3มาเลย โอ้โห โอ้ เอาไป
กติกานี้น่าจะยากเกินไปสำหรับเด็กๆครับงั้นเราขอเปลี่ยนเป็น ห้ามปาโดนสัญลักษณ์ที่เราวางไว้ครับแล้วก็ลูกโป่งให้โดนแค่โฟมครับสีขาวเอาลองกันไปเลยครับคนละหนึ่งลูก
ไปเลย <laughs> โอ้เดี๋ยว โดนมันเล็งไว้ตัวเล็งตรงไหนเมื่อกี้นี้ เล็งข้างล่างอ๋อแล้วไปโดนไหน ข้างนอกเลย <laughs> โอเค <laughs> ถูกนะถูกครับถูกครับ
หลับตาโยนก็
เอาละครับทีนี้เป็นรอบของพี่ๆบ้างนะครับเราจะปาลูกดอกแล้วนะครับหลังจากที่ดูน้องๆไปคิดว่ามั่นใจขนาดไหนครับ
100% ค่ะ
99.9999%
Infinity ครับ
โอ้ ขอแค่ปาแล้วเสียบนะครับก็ได้รางวัลไปเลยแต่ว่าถ้าโดนเป้าสีนะครับก็รับรางวัลใหญ่เป็นตุ๊กตาไปเลยนะครับจ้าจ๋าครับเริ่มก่อนเลย
โอ้ย
เสียบแต่ไม่เข้า เป็นไงบ้างครับ
ได้ 3ค่ะแต่ไม่โดนสีเลยค่ะ
ไหนไปดูอันนึง
โดน
อย่างนี้โดนเข้าเป้าอยู่นะครับเข้าเป้าหนึ่งนะครับได้รางวัลใหญ่พร้อมแล้วเอาเลยครับ
อุ้ยอันนี้อะไรวะ นี่อันนี้แล้วก็อันนี้
โอ้ เสียบอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
โอเคเยี่ยมครับผม
หลับตายิงได้ครับ
เอาหลับตาหลับตาเอาหลับครั้งแรก
เอาดิเอา หลับตา
หลับตาเลย หลับตา หลับตานะ ให้เล็งก่อนได้แล้วหลับตาหลับตาเลย
โอ้ยโดนจริงด้วย
อุ้ย เฮ้ย
โอ้ my god
เข้าเหรอหลับตาใช่ไหมเมื่อกี้นี้ ขอรอบสองขอหลับตาหนึ่งสองสาม
เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้
<laughs> ว้า ลืมตาครับลืมตานี้เราจะ
เดี๋ยวโหดเกิน
โอ้ยตอนลืมตาไม่โดนโอ้ยแต่หลับตาให้ตั้งชื่อกันดีแล้ว
มอบรางวัลค่ะได้กี่ดอกคะ
สองดอกครับ
อ๋อตุ๊กตาเลยนะสองตัวเลยนะ
ได้ไหมไม่โดนไม่โดนให้รางวัลปลอบใจหนึ่งตัวโดนกี่ดอกสองดอกสองดอกก็ไปสองตัว
โอ้โหตัวอะไรเนี่ยโดเรมอนโอ้โดเรมอนเสื้อสีฟ้ากับตัวเองเสื้อสีฟ้าเหมือนกัน
สำหรับเกมนี้นะคะก็เป็นเกมที่ชื่อว่าฝากรอยเท้า วิธีเล่นนะคะ ก็จะให้สไลเดอร์ลงมา เราก็จะให้มาวางฝ่ามือฝ่าเท้า ตามรูปภาพที่เราวางไว้ ถ้าทำถูกก็รับรางวัลใหญ่ไปเลย แต่ถ้าทำผิดก็รับรางวัลปลอบใจไปนะคะ
มา
ไม่ใช่
น้องอุ่นครับมาแล้วนะครับน้องอุ่นคนนี้ ลงสไลเดอร์มาเอาเหยียบตีนขาคู่ครับขาคู่มือแปะแล้วก็เท้าเดียวโอเคครับมาแล้วอันที่สองครับมือสองข้าง มือสองข้างกับเท้าหนึ่งข้างครับเอาจับตรงไหนไปตรงนี้ครับถูกต้อง ต่อมาครับเท้าสองมือหนึ่งเหมือนเดิมเอาโอเคมาได้สวยครับ มาเลยมาเลยมาเลยโอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วเฮ้ เอาละครับน้องมาปางครับมาแล้ว เท้าสองข้างครับ แล้วก็เท้าสองข้างเพิ่มด้วยมือหนึ่ง มือสองข้างเท้าหนึ่งครับโอเคถูกข้างครับข้างขวาถูกต้องมาเลย มือสองเท้าหนึ่งครับมือสองเท้าหนึ่งถูกไหม นะครับเอาเลยมาได้แล้วผ่าน อันต่อมาครับ ต่อไปต่อไปไปเลยแบบไหน แล้วก็สุดท้ายคือ เฮ้ น้องเบลครับมาแล้ว เบลครับมาด่านที่หนึ่งถูกต้องสองสวยงาม สามก็เยี่ยมครับ สี่ครับได้ไหมได้แล้ว ดูครับมาเลยมาเลย แล้วก็เฮ้ มาเลยครับ ด่านที่หนึ่งครับมาแล้ววันที่สองครับน้องออมสินครับถูกข้างไหมเอ่ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ อ้าวอันนั้นมือ <laughs> เท้าถูกครับมือได้แล้ว ต่อไปได้ไหมสุดท้ายแล้วครับฮึบ ว่างแล้วก็เฮ้
น้องเกดกระโดดตามมาโอ้โหกระโดดตามมาโอ้โห กระโดดตามมาค่ะโอ้โห โอ้โหของน้องเกดของน้องหอมกระโดดตามมาสุดท้ายแล้วโอ้โห
โอ้โหมีแต่อ๋อมีมือด้วยอยู่อันสุดท้าย
อันสุดท้ายกระโดด เย้ ของข้าวหอมค่ะ ขนมนะคะ ของน้องมะปรางค่ะ
นี่ค่ะขนมด้วย
ของน้องน้ำอุ่นนะคะ
นี่ค่ะ
โอ้โหได้ตุ๊กตาตัวใหญ่เลยชอบไหมคะนี่ของน้องนะคะ โอเค ขนมนะคะ ของพี่โฟกัสโอ้โหได้เหมือนกันเลย
ดีใจไหม
เกมนี้ครับชื่อว่าเกมตีลูกบอลนะครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆครับ ปล่อยลูกบอลลงมาแล้วก็ ตีครับตีถึกสองเทื่อครับถ้าไพ่บ่ถึกอะ อดครับแต่ถ้าไพ่ถึกสองเทื่อกะรับรางวัลไปเลยครับ
เฮ้ยภาษาตีบอลซะนี่จังไหนก็ถือน่าตีเนาะ
แล้วตาตียังไง
โอเคโฟกัสเป็นคนปล่อยบอลนะครับ ถนัดข้างไหนนี่ ถนัดซ้ายเหรอ เอาเลยพร้อม โอ้ยครั้งแรกไม่โดนนะครับ โอ้ยโอเค อ้าวถูกครับตรงนี้ถูกครับ อันนี้เด้งขึ้นใช่ไหม
พร้อมยัง หนึ่งสองสาม ลูกที่สอง ลูกที่สอง หนึ่งสองสาม โอ้ยไม่ได้หรอก มันถูกนิดเดียว
ถูกทีเดียวให้นะครับ เอาละครับคุณตีอ้วนครับมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
111ครับ
111เลยเปอร์เซ็นต์เลยโอ้ ถนัดขวาครับคนนี้ พร้อมครับ
พร้อมยัง หนึ่งสองสาม
โอ้ สุดยอดเลย
ลูกนี้จะถูกไหม พร้อมยังหนึ่งสองสาม ว้าว ว้าว ว้าว
โดนไหมเนี่ยเมื่อกี้น่ะ
โดนครับโดนแต่มันตีวับ
ถือว่าฟาวล์นะครับเพราะว่าไม่จะไม่ให้โดนกระดานนะครับ ได้ลูกหนึ่งได้ลูกหนึ่งนะครับถือว่านะครับพี่โปรแกรมนะครับ
พร้อมยังครับ
เอากันมา
หนึ่งสองสาม
โอ้ ลูกสองโดนไหมครับ
โดนครับ1,000,000%
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
หนึ่งสองสามสามสาม
สองลูกเลย
สองลูกครับ
โอเคเอา
เป็นไงบ้างคะคลิปวันเด็กของเราสนุกกันไหม
ถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
หนังดี